ทำไมตัวมิ้นดำกว่าเพื่อนในแบบนี้ ฉันถูกจับมาที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันดูน่ากลัวจัง และเหมือนว่าเด็กคนอื่นๆจะถูกจับมาด้วย แต่มีฉันคนเดียวที่ตัวดำอ่ะ
ไปเลยไหม
ไปเลย เอ๊ะนั่นอะไรน่ะ ว้าย เราถูกจับมาที่ไหนเนี่ย บ้านหลังนี้น่ากลัวพิลึก แถมมีหมอกหนาเต็มไปหมดเลย
พี่อยู่กับฝาแฝดพี่
โอ้ หาข้างบนก่อน
สวยแล้ว เราต้องรีบหาประตูหากุญแจเพื่อขายด้วย
ยังอยู่กับฝาแฝดพี่อ่ะ
พี่ก็อยู่พี่ก็เห็นมิ้นมาเร็วมิ้น
ปึ๊บ ทางตัน
เฮ้ย
มันใช้หูดีอ่ะ
ดูสิ
ว้าย เกือบตุย
เออเพื่อระวัง
ว้า มันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ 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 มันจะขึ้นข้างบนเหมือนเดิมทำไม เอ๊ะ อือหือ ข้างล่างก็เจอ ข้างบนก็เจอ เจอ ปิดไม่มิดดิ สวยแล้ว ไปกันต่อเลย โอ้ยกับดักกูสาหลบละเอือ ปลาก้อนหิน
โอ้ตายเหรอ
เยอะ ฉันตายแล้ว
อ่า
เฮ้ย อันนี้คุณยายคนนู้นชื่อรุ่นพี่แหละ มีคนชื่อนางฟ้าด้วยพี่
จะไปช่วยเธอยังไงดีอะ
Help me please มีคน ก้อนหินหมด โทษ
ขอเปิดประตูก่อนได้ปะ
ได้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 ปึ๊บ มาชิงก้อนหินกับเพื่อน เฮ้ยอย่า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 ขอบคุณระเด้อ
เปิดไฟเหรอ
เอ้าใช่ใช่ใช่แต่มันโดน โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว วิ่งสิ
ตัวแล้วขึ้นมาแล้วมิ้น
ขึ้นไม่ได้มันวิ่งตามตูดอยู่ เปิดดิ เปิดไม่ได้ อ๋อกุญแจไม่มีนี่หว่า คุณยายตีแบบเก่งมาก <laughs> ก็ลืมดูไม่มีกุญแจ เอ้ย เจ็บ อืม เฮ้ย มันเจอนางฟ้ากับเจ้าชาย นางฟ้ากับเทวดา เฮ้ย ไม่ทัน เก็บก้อนหินเอาไว้เผื่อได้ไม่ทันแล้ว
ลูกกุญแจ แต่พี่ลงมาเจอคุณยายแล้วว้ายช่วยด้วยเอือ
ฮึบ ไม่ อ้าวหมดแล้วปะเนี่ย ไม่
น่า
ทำไมถึงตัวดำคนเดียวด้วย อืม
อ่ามาเรียนสามคน
ดีนะที่เมื่อกี้เราแหกกรงออกมาน่ะ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ๆเลย เธอคือ อุ๊ย อ้าว เธอไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหม เธอคือแวมไพร์ อุ๊ย แวมไพร์น่ารักจังเลย ฮาโลวีนเหมือนกันเลยนะเนี่ย คนนี้ล่ะ
ไปคนแล้วไปเลยมิ้น
โอ้ไปคนละเอาอยู่เลยอ่ะมันเป็นหัวห้องเหรอเนี่ย
อ้าว อะไรของเธอเนี่ย
<laughs> พี่เป็นปะ
พี่ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นอยู่กับเจ้าแมลงสาบเป็นขึ้นข้างบนดีกว่า
เอาให้เธอกุญแจบ้านช่วยออกมาหน่อยไหม
เฮ้ย
เฮ้ย ฉันอยู่ใกล้ พอดีเลย
อืม
โอ้
มันอยู่ใกล้พอดีเลยแต่เพื่อน
ยายพี่เก่งจัง
นั่นไง ไม่เห็นอะไรแดงๆผ่านมาจากข้างบนอ่ะ ไม่ต้องหนีจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้ปะ นี่ไง ประตูสีน้ำเงินเปิดก่อนละกัน ตัวมันดูแก่ๆนะ ตะปูให้ทำอะไรได้อะ
ใช้ให้คุณตาคุณยายเหยียบ
วันนั้นเหยียบแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
อ้าว
เหยียบของพี่วันนั้นอะพี่เห็นปะ
ไม่เห็นนะ
อ้าวพี่ไม่เห็นเฉย พี่พี่พยายามพูด
อุ๊ยยายเฝ้าอ่ะสวยละ
ตาเฝ้าด้วย What ฉันเดินมาที่ไหนโอเค ทางตัน เฮ้ยตายแล้ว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 แอบก่อน มาไหมอะ มา
สวยแล้วช่วยด้วย
เปิดประตูก่อน
ประตูเปิดแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวมันเปิดมันไม่วิ่งมาช่วยพี่
พี่อยู่กับยาย
ไม่เป็นไรมันจะเดินมาช่วยพี่เอง
ยายที่เฝ้าประตูอยู่ไม่ไปไหนเลย
มึงปล่อยให้เพื่อนเปิดประตูนะ
ค่ะแล้วประตูไหนเปิดบ้างอะ
ประตูนี้อ่ะ
ไหนไม่มี
ขึ้นช่วยพี่ไม่ทันแล้วแต่มันมาหาพี่เฉยๆก็ได้ อ้าว
ฉันอยู่หน้าประตูแล้วอยู่หน้าประตูแล้วอ่ะ
ไม่คิดว่าพี่ถูกจับมามันกำลังจะไปช่วยพี่เลย
อ้าว
<laughs> พี่สาวประตูเปิดเลยไม่รู้ว่าพี่ถูกจับกันไปช่วยพี่
ไม่มีคนเยอะอยู่อ่ะโหเจ็บใจอ่ะ
ฉันต้องเจ็บใจยิ่งกว่า ไปไหม
ไปเลย
ขอให้ไม่เป็น
แต่เธออะเป็นไง
ฉันไม่ได้เป็น
เธอไม่ได้เป็นหรอ แต่เธอใช้หูดี เธอเป็นเพราะฉันใช้หูดีอะ หู จ้า
ช่วยกล้วยอบ
เพื่อคุณตา
รอบนี้มีตาเหรอ มียายปะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
มันกำลังไปหาพี่นะ ไม่เห็นอะไรแดงๆไม่เห็นอะไรแดงๆด้วยพี่
มิ้นเป็นอะ ก็มิ้นเป็นไง เธออะ เธอเป็นอะฉันเห็นเธอเดิน กุญแจ
อืม เอ๊ะฆ่าได้แล้ว
No
เฮ้ยเขาเอาไฟฉายมาตีด้วยรปภ
อืมใช่ผู้ชายเหรอ
ใช่ไฟฉาย
เล่นเลย
เกมเพิ่ง เกมเพิ่งจบ เกมเพิ่งจบอ่ะ
อืม
อ้าว ได้ไหมได้แล้ว <laughs> อะไรอ่ะ
อืม โอ้
เธอเป็น
ถูกต้อง
ไม่นะ นี่ไงลูกของเธอตรงนี้แจ๊ะ ติดโบด้วย
ไหนลูกของเธอ
ลูกของคุณไง คุณตาชมพู่
อืม
อุ้ยประตูสีแดงอยู่ใกล้ๆไม่ไกลนัก อ้าว บูคีอยู่ไหนวะ ตรงนี้ปีนไปได้ไหมนี่ไง โอ้ยไม่เจอประตูสีน้ำเงินนะไม่เจอสีเขียว นี่ไงไม่มีอะไรแล้ว ไขควงให้ทำอะไรได้อะ
ประตูนี้เป็นทางออก
หูดีหรือ สีเขียวอีกแล้วอ่ะ
ฉันไม่มีวูดี้ ฉันมีกับดักต่างหาก
เอา นี่ไงเขียว ฉันไม่เจอฟังเฟือง จึ๊บ เจอแล้ว เหลืออันสุดท้ายเท่านั้น อยู่ตรงไหนกันนะ อุ๊ย ว้าย <laughs> เอ้า
หนูหนูนานา หนูหนูนานาอยู่ไหนกันนะหนูหนูนานา หนูหนูนานา หวานหวาน โอ้ตายไปหมดเลยเหรอ ตาก็ตีเก่งไปด้วยสิตายไปซะหลายคนเลย
ไม่นะ
มีใครกล้าดีที่จะมา
สิบ ป้า
มีไหม ฮะ
ช่วยคอยแน่
เหลือคนเดียวเท่านั้น
ลูกกรงเล็กกว่าเราเรารอดไม่ได้แล้วเนี่ย
เดียวเท่านั้น
ย่าป้า
อย่า
ป้า
อย่าทำตา อย่าทำตานะ
ก้อนหินหมดอ่ะ
เออคนเดียว
เพื่อนเอ๋ยมาช่วยฉันในตอนนี้ ป้าเซ่ เฮ้ย
สวยแล้ว ออกกันได้หมด
มันจะไม่ใช่ฉัน ตะกาตีไกลซะด้วยสิ
ออกกันไปหมดโอ้โห เหมือนฝูงนกที่แตก ตัว
ไม่นะ
เฮ้ย
ออกกันมาเลยเพื่อนๆอุ้ย
จ้า
อีกสองคน อีกสามคนสินะ
โอ้ย ออกกันไปแล้วเหรอ
ว้า ว ฉันจะชนะก็วันนี้แหละ คุณตา
ไม่จริง
คุณตา อย่าเลย อย่าเลย เมื่อกี้มีตัวละครนี้ด้วยเหรอ
No อย่าจับผิดมิ้น
ร้องไห้อะไรอะ